ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีสองครอบครัวที่เลี้ยงลูกไม่เหมือนกัน บ้านพ่อคำพ่อแม่สอนลูกให้รู้จักทำงาน ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ให้ช่วยขายของช่วยทำนา เพราะเชื่อว่าเหนื่อยวันนี้จะสบายวันหน้า ส่วนอีกบ้านแม่มาลี แม่รักลูกจนทำทุกอย่างแทน ป้อนข้าวถึงที่นอนไม่อยากให้ลูกลำบาก ลูกจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเหมือนแม่ คือคำที่เธอมักพูดเสมอ วันเวลาผ่านไปยุพินลูกสาวของพ่อคำ เติบโตเป็นหญิงสาวขยันทำงานทั้งเช้าทั้งเย็น ขายของออนไลน์กับพุทธแฟนหนุ่ม แม้จะเหนื่อยแต่เธอยังยิ้ม วันหนึ่งยุพินล้มป่วยชาวบ้านเริ่มซุบซิบ ท้องไม่มีพ่อหรือเปล่านะ แต่หมอกลับบอกเพียงว่าไม่ต้องกังวลแค่ร่างกายอ่อนเพลีย ยุพินยิ้มบางๆโล่งใจ ขณะเดียวกันเมจิ ลูกของแม่มาลีกลับตั้งท้องโดยไม่มีพ่อของเด็ก แม่มาลีต้องรับจ้างซักผ้าเลี้ยงทั้งลูกและหลาน ข้างๆพ่อโมดที่อุ้มหลานไว้เงียบๆ ส่วนเมจิก็มัวแต่เล่นมือถือไม่สนใจใคร คืนนั้นแม่มาลีนั่งอยู่คนเดียวหน้าบ้าน น้ำตาไหลเบาๆพลางพูดกับตัวเอง เราเลี้ยงลูกดีเกินไปหรือเปล่านะ หลายเดือนต่อมายุพินฟื้นตัวกลับไปทำงานกับพุทธ ขยันจนได้เลื่อนตำแหน่งและกลับมาสร้างบ้านใหม่ให้พ่อแม่ เย็นวันหนึ่งแม่มาลีเดินผ่านบ้านพ่อคำ ยุพินยิ้มช่วยพ่อแม่ดูแลบ้านหลังใหม่ เธอยืนนิ่งน้ำตาซึมแล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า บางทีความรักที่ดีไม่ใช่การตามใจ แต่คือการให้เขาเรียนรู้ที่จะยืนด้วยตัวเอง แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดลงบนบ้านใหม่ของยุพิน พ่อแม่ยิ้มอย่างภูมิใจ พ่อแม่ที่รักลูกจริงจะสอนให้เขาอดทนไม่ใช่ให้เขาสบายจนลืมคุณค่าของชีวิต